รักเราไม่เท่ากัน ตอนที่ ยี่สิบห้า อ้อมกอดที่คุ้นเคย หลังจากวันที่พร้อมโทรมาหาผมในวันนั้น มันก็หายไปอีกครั้ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันอีก ลองโทรกลับไปยังเบอร์นั้นก็ติดต่อไม่ได้ แต่ได้ให้ผมคิดว่าต้องรอต่อไป เจมเองก็ไม่อยู่นิ่งเฉย โทรหาเพื่อนที่เรียนที่มหาลัยเดียวกัน เราคอยสืบข่าวจึงได้รู้ว่าตอนนี้พร้อมไปเรียนที่นั่นจริงๆ ส่วนเบอร์ที่ใช้โทรมาหาผมนั้นกลับไม่รู้ว่ามันคือเบอร์ของใคร เพราะเบอร์ที่พร้อมใช้อยู่นั้นไม่ใช่เบอร์เดิมอีกแล้ว เซฟ เพื่อนเรามันฝากถามว่า จะเบอร์พร้อมมันไหมอ่ะ มันจะได้เอามาให้อ่ะ เจมส์ให้ก้มหน้าพิมพ์มือถือคุยกับเพื่อนอยู่นาน เงยขึ้นมาถาม แต่ผมกลับส่ายหน้าเบาๆให้แทน ตอนนี้ผมจะรู้แล้วว่าพร้อมได้กลับไปอีกครั้ง แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับผมแล้ว และมันคงไม่จำเป็น ที่ผมจะต้องกลับเข้าไปวุ่นวายชีวิตมันอีก ถ้าพร้อมอยากคุยกับผมจริงๆ มันคงติดต่อผมมาเอง ดังนั้นผมคิดว่าอยู่แบบนี้น่าจะดีที่สุด ปล่อยมันไปเถอะ ถ้าขืนติดต่อมันอีกอ่ะ ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่ย้ายที่เรียนนะ แต่มันอ่ะอาจโดนสั่งย้ายให้ไปเรียนต่างประเทศก็ได้นะ จริงไหม ผมพูดตามที่คิด บางทีการปล่อยให้เวลาผ่านไปแบบนี้น่าจะดีที่สุด และที่แม้ตอนนี้ผมจะยังรักและคิดถึงมันมาก แต่มันคงไม่เท่ากับตอนที่พร้อมคิดตามหาผมมาตลอดสามปีก่อนหน้านี้ ดังนั้นผมควรทำตามที่มันบอก และรอวันที่มันนั้น จะกลับมายืนอยู่ข้างผมอีกครั้ง พอได้คำตอบที่พอใจ เจมส์ก็พิมพ์ข้อความและส่งออกไป เอาแบบที่มึงบอกแล้วกัน กูเองก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเราเดินหน้าต่อ คราวเนี้ยมันคงหายไปจากพวกเราถาวรแน่ เจมส์ถอนใจเฮือกใหญ่ ดูก็รู้ว่ามันคงคิดไม่ตกกับเรื่องนี้ อยู่ดีเพื่อนสนิทของตัวเองก็หายไป โดยไม่คิดกล่าวลา ขนาดจะติดต่อกัน ก็ยังทำไม่ได้ สิ่งที่รับรู้ได้ก็คือคอยฟังข่าวจากคนอื่นว่ามันเป็นยังไง แค่คิดก็รู้สึกเจ็บ ที่ไม่สามารถบอกให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าเรารู้สึกยังไง กูไปก่อนนะเซฟ มีอะไรก็โทรหากูตลอดอ่ะ เจมส์รีบลุกขึ้น หลังจากเก็บของตัวเองเสร็จ อืม เกือบลืมไปเลยอ่ะ เจมส์ที่ไปไม่กี่ก้าวเดินย้อนกลับมา คือกูจะไปหาโซ่อ่ะ มึงจะกลับไปด้วยกันไหม โซ่เหรอ ผมมองคนตรงหน้าด้วยความแปลกใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจมาบอกผมเรื่องนี้ เพราะหลังจากวันที่ทั้งสองคนตัดสินใจคบกันอย่างเป็นทางการ เจมก็แสดงความรู้สึกออกมาอย่างเด่นชัด ทั้งยังพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่า โซ่คือแฟนของตัวเอง ถ้าผมที่พยายามเป็นพ่อสื่อให้ในวันนั้นถึงกับไปไม่ถูก โดนต่อว่าที่ทำเรื่องแบบนั้น แต่สุดท้ายเจมก็ขอโทษ และขอบคุณที่ทำให้มันกับโซ่ได้มาคบกัน ทำไมกูไปหาแฟนไม่ได้หรือไงอ่ะ ได้ แต่เราไม่คิดว่านายจะคลั่งรักได้ขนาดนั้นไง ก็ใครจะไปคิดล่ะ ว่าโซ่อ่ะมันน่ารักขนาดนั้นน่ะ คิดแล้วอ่ะ ก็อยากกลับไปตบกระโหลกตัวเองชะมัดเลย ทำไมไม่ตอบรับชอบโซ่ตั้งแต่วันนั้น แล้วไงล่ะ มาคบกันตอนนี้ เสียเวลาที่มีความสุขด้วยกันมาตั้งสามปีเลย เจมยืนบ่นกับตัวเองถึงเรื่องเดิมๆ ซึ่งผมก็ทำเพียงแค่ส่ายหน้าเบาๆให้มันแทน นายไปเถอะ พรุ่งนี้เราต้องเข้าร้านอ่ะ อืม ตั้งใจทำงานล่ะ เจมยิ้มให้อีกครั้ง ก่อนจะก้าวเท้าออกไปยังรถที่จอดอยู่ ผมเองก็เพียงได้นั่งมองอยู่แบบนั้น จนกระทั่งรถคันนั้นถูกขับออกไป และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ผมคนเดียว ก็ถึงคราวที่ต้องลุกขึ้น และเดินหน้าต่อในเส้นทางชีวิตของตัวเอง ยินดีต้อนรับครับ เสียงต้อนรับของพี่ๆที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ดังพอให้ผมนั้นหันมองหาลูกค้าที่เข้ามาไม่ขาดสาย ยิ่งช่วงวันหยุดทีไรนั้น ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ จนเรานั้นแทบไม่ได้พัก เซฟ พี่ฝากเสิร์ฟโต๊ะห้าด้วย ทันทีที่ออเดอร์ของลูกค้าเสร็จ ผมรีบยกไปเสิร์ฟที่โต๊ะทันที และมันก็เป็นแบบนั้นมาตลอด จนตอนนี้ภายในร้านนั้นเหลือลูกค้าเพียงแค่ไม่กี่คน ผมเลยเดินเลี่ยงไปอีกด้านเพื่อพักขา ยืนมาทั้งวันแบบนี้ รู้สึกปวดขาแบบสุดๆ ไงเรา เหนื่อยเลยละสิ ครับพี่ แต่ก็สนุกนะ ผมตอบกลับด้วยรอยยิ้มแห้งๆ ทำเอาอีกฝ่ายนั้นหัวเราะออกมา ไม่ไหวก็บอก พี่อ่ะจะได้ให้คนอื่นมาช่วย ถ้าไม่สบายอีกอ่ะ พี่โดนเจ้าของร้านบ่นตายเลย มาทำเอาลูกน้องสุดที่รักต้องป่วยไม่สบายแบบนี้เนี่ย ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ แล้วอย่างพี่เจี๊ยบอ่ะ เขาก็รักผม ไม่ต่างจากคนอื่นหรอกครับ เดี๋ยวนะ นี่เซฟยังไม่รู้เรื่องที่ร้านของเราเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วหรอ หมายความว่าไงครับ เปลี่ยนเจ้าของร้าน และพี่เจี๊ยบไปไหนแล้วล่ะครับ ตอนนี้เกิดอาการงงแบบสุดๆ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา คนที่เป็นเจ้าของร้านนี้ก็คือพี่เจี๊ยบ อดีตนักศึกษาแพทย์ที่จบที่เดียวกับที่ผมเรียนอยู่ตอนนี้ แถมตอนนี้เองยังเป็นคุณหมออยู่ในโรงพยาบาลเอกชนใกล้ๆนี้ ถ้าวันไหนที่เขาไม่อยู่เวรก็จะมาช่วยงานที่ร้าน แต่จะว่าไปแล้วพักนี้ ผมเองก็ไม่เห็นเขาเข้ามาที่ร้านด้วย ผมก็เลยคิดว่าเขาคงติดงาน แต่ไม่คิดว่าภายในร้านจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พี่เจี๊ยบอ่ะเขาไปต่อที่เมืองนอกละสิ และเขาก็ขายร้านนี้ต่อให้รุ่นน้องที่รู้จัก เห็นว่าวันนี้จะเข้ามาที่ร้านเราด้วยนะ อย่างนั้นเหรอครับ ตอนนี้ผมได้แต่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในร้าน แต่พอมาคิดดูแล้ว มันคงไม่ต่างจากเดิม ยังไงซะ ผมก็ยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เอาไว้ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ พี่จะได้ทำให้เซฟรู้จักนะ ได้ครับ ตลอดทั้งวันผมแต่เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่เจ้าของร้านคนใหม่จะเข้ามา แต่สุดท้ายก็ไร้ซึ่งเงา จนตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยใกล้เวลาปิดร้าน แต่ถึงแม้เวลาจะเหลือไม่มาก แต่ทุกคนก็ยังรอ เสียงประตูเปิดออก พร้อมกับนักศึกษาชายที่เดินเข้ามา แต่ตอนนั้นผมเห็นเพียงแค่ช่วงหลัง ก็เลยไม่ได้คิดสนใจ เพราะน่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อเครื่องดื่มไม่ใช่คนอื่นๆ ผมก็เลยหันกลับไปเช็ดโต๊ะต่อ โดยไม่ทันสังเกตเลยว่าพนักงานทุกคนในร้าน รีบตรงไปยังจุดนั้น เซฟ มานี่เร็ว ผมต้องตกใจเมื่ออยู่กระโดดเรียก ผมเลยหันไปมองถึงได้เห็นว่าตรงนั้น พี่ๆทุกคนมายืนต่อแถวต่อหน้านักศึกษาคนนั้น แต่พอมาคิดดูแล้ว คนที่รับช่วงต่อจากร้านนี้คือรุ่นน้องของพี่เจี๊ยบ ซึ่งนั่นหมายความว่าเจ้าของร้านคนใหม่นั้น อาจจะเป็นผู้ชายคนนั้นได้ มาเร็วสิ ครับครับ ผมตอบรับและเตรียมเดินไป แต่ยังไม่ทันได้ก้าวเดิน ผมก็ต้องยืนนิ่ง เมื่อนักศึกษาชายคนนั้นหันมาทางผม ใบหน้าและแววตาที่คุ้นเคยกำลังจ้องมองผม และเมื่อรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้านั้น มันยิ่งทำให้ผมได้ดูชัดว่าคนคนนั้นคือใคร พอในตอนนี้กำลังยิ้มให้ผม แขนทั้งสองข้างอ้าออก เหมือนรอให้ผมนั้นได้เข้าไปหาไออุ่นนั้น เซฟ เสียงเรียกเบาๆของคนที่ผมรักเป็นเหมือนตัวปลดล็อกให้ร่างกายของผมนั้นได้ขยับอีกครั้ง ก่อนจะออกแรงและวิ่งเข้าไปกอดร่างนั้นจนแน่น กูกลับมาแล้วนะ กลับมาอยู่ข้างมึงอีกครั้ง อย่าหายไปจากกูอีกนะ พร้อม คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ทำงานอยู่ดีๆก็เพิ่งรู้ว่าร้านที่ทำงานอยู่นั้นมีเจ้าของใหม่แล้ว แต่ใครจะไปคิดว่าเจ้าของร้านนั้นดันเป็นแฟนตัวเองนั่นเอง และตอนนี้พร้อมกับเซตของเราก็ได้กลับมายืนอยู่ข้างกันแล้วนะครับ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย